หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ ปราบกังฟูจีน สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตคุณบิ๊กเบิ้ม นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเพจ ได้เอาประสบการณ์เรื่องเล่าหลวงพ่อกลั่น เขียนเป็นข้อความโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ขออนุญาตนำไป บันทึกเป็นเสียงเล่าประสบการณ์หลวงพ่อกลั่น ด้วยใจศรัทธานะครับ หลวงพ่อกลั่น ปราบกังฟูจีน พูดถึงกีฬาหมัดมวย ทั้งกีฬามวยไทยมวยสากลเพาะกายและมวยปล้ำต่างคุ้นเคยรู้จักท่านผู้นี้เป็นอย่างดี อาจารย์เจือเป็นผู้ริเริ่มให้มีการไหว้ครูมวยไทยแบบดั้งเดิมและกระทำสืบมาจวบจนปัจจุบันอาจารย์เจือท่านรู้จักกับอาจารย์เฮงไพวันมาตั้งแต่ครั้งอาจารย์เฮงมาอยู่ที่ตรอกข้างวัดเชิงเลน จึงได้ฟังเรื่องราวอีกด้านของหลวงพ่อกลั่น ยอดปรมาจารย์เมืองกรุงเก่าจากคำบอกเล่าของอาจารย์เฮงต่อไปดังนี้ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติแห่งเมืองกรุงเก่า หากกล่าวถึงหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติวัดพระยาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมัยยังเป็นฆราวาสพูดน้อยแต่ความจำเป็นเลิศในวัยหนุ่มนอกจากสนใจทางไสยเวทวิทยาคุณแล้ว หลวงพ่อกลั่นยังสนใจศึกษาวิชามวยไทยและกระบี่กระบองอาวุธหลวงพ่อกลั่นถนัดที่สุดคือกระบองไม้ศอกมีดสั้นสำหรับมีดสั้นนี้ท่านคุ้นเคยมาแต่เด็กเพราะท่านเป็นคนอรัญญิกซึ่งมีชื่อเสียงด้านศาสตราวุธมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา ในวัยหนุ่มท่านเสาะหาวิชาจากหลายสำนักเช่นสำนักวัดพุทธไทยสวรรค์และอื่นๆทราบมาว่าท่านยังได้ศึกษาเพลงอาวุธกับครูกระบี่กระบองที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นซึ่งได้ตำราสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งหลวงตรียศครูดาบที่มีชื่อครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เหตุนี้หลวงพ่อกลั่นจึงเชี่ยวชาญในเชิงอาวุธชนิดหาคู่เปรียบได้ยาก ท่องเที่ยวจนพบสหาย ในวัยหนุ่มท่านท่องเที่ยวเพื่อเสาะหาวิชาไปในที่ต่างๆปกติท่านเป็นคนชอบไปไหนมาไหนคนเดียว เป็นประเภทเสือบุกเดี่ยวช่วงที่เป็นฆราวาสนี้ท่านได้ไปพบกับนักเลงดีทั้งเป็นคนใจคอเดียวกันเขามีนามว่านายจันต่อมานายจันผู้นี้คือหลวงพ่อจันวัดนางหนู ก็ได้บวชจนตลอดชีวิตเหมือนกันนับถือและยกย่องหลวงพ่อกลั่นมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นฆราวาสท่านมักเรียกและยกย่องหลวงพ่อกลั่นว่าลูกพี่ลูกพี่ ให้ศิษย์หลายๆคนฟังอยู่บ่อยครั้ง หลวงพ่อกลั่นอาวุโสกว่าหลวงพ่อจันทร์ สามปีต่อมาเมื่อเบื่อหน่ายชีวิตฆราวาส ท่านจึงเข้าอุปสมบทเมื่อวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ณ วัดประดู่ทรงธรรม ต่อมาท่านจึงได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระญาติการาม ท่านได้นำวิชาป้องกันตัวฝึกสอนพวกเด็กหนุ่ม เมื่อผู้ที่นับถือท่านมาตั้งแต่ครั้งเป็นฆราวาสทราบข่าว ต่างก็พากันมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กันมากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนภายหลังกลายเป็นสำนักกระบี่กระบองศิษย์วัดพระญาติการาม มวยไทยประทะมวยจีน ในสมัยรัชกาลที่หก ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้มีการจัดให้นักมวยไทยกับครูมวยจีนจากเกาะฮ่องกงมาต่อยกันเพื่อแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ทางศิลปะป้องกันตัว การชกครั้งนี้จัดโดยสโมสรสามัคคีสยาม จัดให้ต่อยกันที่สนามมวยสวนกุหลาบครั้งนี้มีครูมวยจีนเดินทางมาชกหลายคน หนึ่งในนั้นคู่เอกคือนายยังหานทะเล การชกครั้งนั้นนายยังหานทะเล หวดแข้งเข้าที่รักแร้ด้านหัวใจ จนครูมวยจีนล้มขมำหน้าต้องผวาเข้ากอดเขย่านายยัง สุดท้ายนายยังระดมหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายต่อยไปต่อยมาอย่างรวดเร็ว แล้วทิ่มหมัดขวาเข้าโหนกแก้มตามด้วยแข้งซ้ายเข้าที่หน้าจนสลบคาที่ นายยังเอาชนะครูมวยจีนได้ในยกที่สามทราบข่าวมาว่าหลังจากชกครูมวยจีนคนนี้ต้องเหลือเพียงชื่อ เพราะทนความเจ็บปวดภายในไม่ไหว ได้เสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมาเป็นเรื่องโด่งดังยุคนั้นอย่างมากมายนายยางผู้นี้เคยเป็นนักมวยดีมาจากเมืองโคราชต่อมาท่านเสด็จกรมหลวงชุมพรได้นำตัวเข้าเป็นนักมวยในสังกัดทั้งได้นำตัวเข้ารับราชการเป็นนายทหารคนสนิทด้วยความเด็ดเดี่ยวใจถึงของนายยังจึงเป็นทหารเสือคนสนิทของพระองค์ท่านที่มักเรียกใช้สอยและให้ติดตาม คณะกังฟูผู้หยิ่งพยอง ซึ่งในการเดินทางมาของคณะนักมวยจีนเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครั้งนั้น นอกจากครูมวยจีนแล้วยังมีคณะกังฟูผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตราวุธเดินทางมากับคณะนี้ด้วยจุดมุ่งหมายก็เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เชิงศาสตราวุธต่างๆเมื่อคณะกังฟูมาถึงเมืองไทยพร้อมคณะมวยก็ได้แยกตัวออกตระเวนทดสอบกับสำนักกระบี่กระบองต่างๆทั้งเอาชนะสำนักกระบี่กระบองในพระนครหลายสำนักต่อมาคณะกังฟูจีนก็เกิดลำพองใจ จึงให้คนไทยมาพบนอกเขตพระนครเพื่อทดสอบสำนักกระบี่กระบองที่เก่งที่สุดให้ได้เวลานั้นหลวงพ่อกลั่นอายุเจ็ดสิบสองปีเข้าสู่วัยชราภาพแล้วแต่เรื่องใจท่านนั้นคงไม่ต้องพูดถึง คณะมวยจีนเมื่อมาถึงได้พูดผ่านล่ามว่า ขอทดสอบวิชา โดยก่อนประมือทางคณะกังฟูให้มีการแสดงร่ายรำศาสตราวุธเข้าใจว่า ต้องการจะข่มขวัญเบื้องต้น ซึ่งหลวงพ่อกลั่นก็ให้ศิษย์อาวุโสร่ายรำกระบี่กระบองเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยเมื่อท่านเห็นท่าทางการร่ายรำที่ว่องไวของพวกมวยจีนก็รู้ชัดว่าประมาทไม่ได้ถึงคราวต้องประมือกันโดยท่านขอเป็นผู้ทดสอบเอง ว่ากันว่า ในสมัยหลวงพ่อกลั่นยังแข็งแรงท่านเก่งในวิชาเชิงมวยท่านสามารถเตะเลี้ยงต้นกล้วยที่ตั้งอยู่บนพื้นไม่ให้ล้มได้ทั้งสามารถควงกระบองยาวให้เหมือนจักผันเหนือใคร โดนลูบคมถึงสำนัก แต่ในขณะที่ทำการประลองนั้นหลวงพ่อกลั่นในวัยเจ็ดสิบสองปีแล้ว ศิษย์ต่างๆก็เป็นห่วง และอาสาตัวเองประมือแทนท่านเองแต่ท่านไม่ยอมหลวงพ่อกลั่นท่านมั่นใจในวิชาของท่านมากท่านบอกผ่านล่ามว่าให้ครูมวยจีนตีท่านก่อนหนึ่งเพลงโดยท่านจะรับเพียงอย่างเดียวไม่โต้ตอบอันว่าหนึ่งเพลงนี้ก็มีหลายกระบวนท่านะครับครูมวยจีนก็เข้าตีจู่โจมท่านแบบไม่ให้ตั้งตัวเพราะคงเห็นว่าชราภาพหากโถมเข้าตีอย่างไรเสียคงทนทานไม่ได้นานแต่ผิดคาด หลวงพ่อกลั่นท่านปัดป้องได้ทุกกระบวนท่าบางครั้งครูมวยจีนตีเอาความว่างเปล่าคล้ายๆตีเงาเข้าใจว่าอาจตาลายหรืออาจเป็นเพราะอาคมพรมสีหน้าหลวงพ่อกลั่นที่ทำให้ศัตรูตาลายและสับสน สุดท้ายครูมวยจีนไม่อาจทำอันตรายกับท่านได้ ใช้แส้หวายสยบกังฟู ถึงคราวหลวงพ่อกลั่นเป็นผู้จู่โจมบ้างท่านบอกผ่านล่ามว่าให้ครูมวยจีนต่อสู้ได้ตามสะดวกไม่ต้องตั้งรับเฉยๆหรือเลือกอาวุธตามชอบ คราวนี้หลวงพ่อกลั่น ท่านขอใช้เพียงไม้หวายเส้นเดียว ท่านบอกว่าเพราะท่านเป็นพระสงฆ์จะให้ใช้อาวุธเข้าทำร้ายไม่เห็นสมควรเพราะหากเลือดตกยางออกอาจเป็นอาบัติได้ท่านจึงใช้ไม้หวายที่ท่านใช้เคาะสอนศิษย์เท่านั้นครูจีนเห็นท่านใช้หวายก็นึกย่ามใจ เปิดฉากเข้าหาท่านก่อนอีกครั้งแต่ต้องผิดความคาดหมายเมื่อหลวงพ่อกลั่นท่านฉากหลบอย่างรวดเร็วแล้วใช้ไม้หวายสลับตีไปตามส่วนต่างๆของครูกังฟูจีน เสียงไม้หวายแหวกอากาศดังเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวครั้งแล้วครั้งเล่าลงบนร่างครูกังฟูจีน จนตัวลายไปหมดประมือกันยังไม่ทันครบเพลงอาวุธครูจีนก็หลุดจากมือ เพราะโดนตีหลังมือและข้อมือจนทนไม่ไหว สุดท้ายต้องยอมแพ้ให้หลวงพ่อกลั่นพระสงฆ์ชราผู้ใช้เพียงไม้หวายเส้นเดียวปราบกังฟูจีนผู้ยิ่งพยองได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวทั้งหมดนี้เห็นควรนำมาบันทึกไว้ ขอขอบพระคุณข้อมูลและบทความจากเพจคนขลังคลังวิชา ขอบคุณครับสวัสดีครับ